สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่คนไทยเหมือนกันนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่กับเวทีที่อุดรธานีนะคะที่วันนี้เนี่ยแหมอาจจะเป็นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นในระดับนายกอบจ.แต่กลายเป็นว่าคนสนใจกันทั้งประเทศเลยหลังจากที่อดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณทักษิณเนี่ยได้มีการไปปราศัยใหญ่ที่นั่นและได้มีการพูดในหลายๆเรื่องคือบางคนบอกว่าโอ้โห นี่ทำไมแกช่างดุดันซะเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายมันเฮงซวยต้องยกเลิกให้หมดหรือแม้แต่กระทั่ง แบบเจอพวกเห่าหอนอะไรทั้งหลายหมาก็อยู่ส่วนหมาคนก็อยู่ส่วนคน ไม่รู้ไปเดือดอะไรมาเดี๋ยวพูดคุยกันเลยนะคะกับทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุนหรือว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะสวัสดีค่ะพี่หมูค่ะ
สวัสดีครับน้องแอนครับ
สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ
ตกลงเป็นเพราะวัยหรือเป็นเพราะอะไรคะพี่หมูคะ
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าแกไม่ได้กินแอปเปิ้ล2 วัน <laughs> เพราะที่อุดรแอปเปิ้ลเนี่ย
อ๋อ
หากินลำบากเพราะมันแอปเปิ้ลแบบนี้ต้องแอปเปิ้ลจากส่งนอก
สาทร
มันต้องส่งจากเมืองนอกก่อน แล้วก็ห้ามต้องมาพักบ่มเพาะอยู่ที่สาทร
และวันแบงคอก
และวันแบงคอกนะต้องแช่ตู้เย็นอะไรเนี่ยแกงุนกิดนะ แกงุนกิดพอไม่มีแอปเปิ้ลเนี่ยนะ แกได้กบเคี้ยวนะแกงุนกิด คลุ้มคลั่ง <laughs> เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นอยากจะให้ พี่น้องเนี่ย ดูอีกสักรอบของคุณสรยุทธสุทัศนจินดา
บนเวทีนี้ ขึ้นมาบอก ฟังแล้วมันคันหัวใจประโยคนี้ไม่พูดไม่ได้ บอกเกลียดพ่อค้ายาแหมถ้าเจอแล้วจะเรียกมา ร่วมรัฐบาลเหรอ และรวมถึงผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยอบจ.อุดรธานี ครอบครัวมีหุ้นกับตู้ห่าวจะไว้ใจได้เหรอ
ฟังคุณทักษิณแล้วมันคันหัวใจพี่น้องเกลียด พวกพ่อค้ายามากเลยแม่ถ้าเจอแล้วจะเรียกมาร่วมรัฐบาลนะครับและว่าที่นายกที่มีครอบครัวมีหุ้นกับตู้หาแบบนี้ไว้ใจได้นะครับจะมาจัดการกับยาเสพติดและวันนี้ถูกดำเนินคดีอยู่นะครับ
ไฮไลท์ข้อหนึ่งของคุณทักษิณผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยคือ ทักษิณมาแล้ว ทักษิณเกียรติพ่อค้ายาเอาไปย้อนฟังอีกทีหนึ่ง
บ้านดุงนี่เขาไม่มียาเสพติดใช่ไหม บอกว่าวันนี้นะ ทักษิณกลับมาแล้ว ใครค้ายาแถวนี้ระวังตัวให้ดี ทักษิณเกลียดพ่อค้ายา อยากให้ทักษิณรักต้องเลิกค้ายา แล้วทักษิณนี่ขยันจะเดินตรวจเรื่อยนะ เจอพ่อค้ายาแล้วก็เรียกมาเลยไอ้ห่ามึงมานี่ มึงรู้จักกูเปล่า อันนี้คนแก่หัวใจเด็ก
ขณะที่เมื่อวานคุณชัยธวัฒน์บนเวทีนี้ ขึ้นมาบอก ฟังแล้วมันคันหัวใจประโยคนี้ไม่พูดไม่ได้ บอกเกลียดพ่อค้ายาแหมถ้าเจอแล้วจะเรียกมา ร่วมรัฐบาลเหรอ และรวมถึงผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยอบจ.อุดรธานี ครอบครัวมีหุ้นกับตู้ห่าวจะไว้ใจได้เหรอ
สุดท้ายแล้วผมไม่พูดไม่ได้ ฟังคุณทักษิณแล้วมันคันหัวใจพี่น้องคุณทักษิณบอกว่าเกลียด พวกพ่อค้ายามากเลยแม่ถ้าเจอแล้วจะเรียกมาร่วมรัฐบาลนะครับ พ่อค้าแป้งก็เป็นรัฐมนตรีได้ถูกไหมอันนี้เขินหน่อยก็เอาตัวแทนมาเป็นเรียกมาจัดการสิครับไม่ต้องเกรงใจใครนักการเมืองที่อยู่ในพรรคพวกท่านใครที่มันมีเอี่ยวกับพวกทุนเทาบ่อนพนันยาเสพติดจัดการให้หมดเด็ดขาดสิครับ ทำไมไม่ทำแล้วนี่ดูถูกพี่น้องอุดรนะครับส่งผู้สมัครนายกอบจ.น่าสงสัยเราจะไว้ใจได้ยังไงบอกว่าจะจัดการกับยาเสพติดแต่ว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.จะเอาจริงเหรอมันจะกล้าทำเหมือนพรรคประชาชนหรือเปล่าก็ในเมื่อภรรยายังมีหุ้นกับตู้ห่าวเลยตู้ห่าวพี่น้องรู้จักไหมถูกจับไปแล้วดำเนินคดีอยู่เจ้าพ่อทุนเทาเปิดบ่อนขายยาและว่าที่นายกที่มีครอบครัวมีหุ้นกับตู้ห่าวแบบนี้ไว้ใจได้นะครับจะมาจัดการกับยาเสพติดและวันนี้ถูกดำเนินคดีอยู่นะครับ ว่าแจ้งทรัพย์สินเป็นเท็จตอนแรกไม่รายงานว่าครอบครัวถือหุ้นกับตู้ห่าวด้วยพอเรื่องมันแดงก็มายื่นทีหลังบอกลืม แม่มันจะลืมอะไรตั้งหลายปี
ท่านผู้ชม เอาคร่าวๆ
ค่ะ
เขายกทัพกันไปเยอะเลย
เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังพี่หมูวิเคราะห์กันต่อเดี๋ยวไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดี พืชโตเร็ว ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวสวย ผลไม้ติดลูกเยอะ ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่ มันหัวโต น้ำยางเยอะ เปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่ เม็ดสวยน้ำหนักดี ขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อรา ลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
ลองกันเถอะนะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายใครที่ทำไร่ทำนาทำสวนหรือแม้แต่กระทั่งอาจจะเป็นสวนผักเล็กๆสวนหย่อมอยู่ข้างบ้านอะไรแบบนี้แต่อยากจะมีพืชผลได้ผลผลิตที่งดงามสวยงามรสชาติก็ดีนะคะผลโตเต่งตึงอยากให้ได้ลองกันเพราะว่าปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนี่คือมีหลายสูตรเลยใช่ไหมคะพี่หมูคะ
ใช่ครับแล้วก็ได้รับรองจากมีใบอนุญาตรับรองจากกรมวิชาการเกษตร
อืม อ่า
ดอกไม้ดอกเนยดอกดาวลงดาวเรืองกุหลาบมะลิอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
ที่ ทางเมืองเหนือเนี่ยนะที่เขาเอาเก็บดอกมะลิไปขายนะไปร้อยพวงมาลัยขึ้นไปถวายพระถวายเจ้าแถววัดพระธาตุดอยคำเนี่ย
อืม โอ้เป็นยังไงบ้างคะ
นี่บอกตรงๆนะครับเขาใช้ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนดอกห้อม
โอ โอ
สว้ยหนา
เออ
กลีบมันหนา
อ๋อ
เอาเป็นว่าดีเลยแหละ
เออคือมันไม่ได้ส่งผลแค่ช่วยให้ดินดีลำต้นแข็งแรงดอกออกผลมาดีแต่ว่าสมมุติเป็นอะไรที่มีกลิ่นกลิ่นก็คือจะหอม
ใช่ หอม
หรืออะไรที่มันมีรสชาติรสชาติก็จะดี
ดีจะมันหวานก็หวานมะนาวจะเปรี้ยวก็เปรี้ยวแบบโอ้โหสุดยอดอะเอาเป็นว่าดีน้ำเยอะ
เออ น้ำเยอะ อืม
มันพวกปาล์มเนี่ยนะขึ้น2-3 ชั้นอะใช่ไหม
เออ
น้ำปาล์มน้ำมันก็เยอะ ลูกอินทผลัมอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม อ๋อ
เอาเป็นว่าดีกล้วยอ้อยผลไม้รากไม้ข้าวเครื่องเลยดีหมดนะครับลำไยดีมากจริงๆแต่ขออย่างนี้ครับพี่น้องนำไปใช้แล้วบอกกันต่อๆแต่อย่าไปเอาฉลากหมูไม่กลัวน้ำร้อนเอาไปเผาที่แล้วคนมาถามใช้ปุ๋ยแล้วไม่รู้ตั้งแก่เขาเอาไม่ใช้ก่อน
อืม
<laughs> แต่เอาฉลากตัวเองครับตาหมูไม่กลัวน้ำร้อนเพราะมือสับไปทิ้งเผาเสร็จแล้วอย่าแบ่งกันเถอะพี่น้องเราทั้งนั้นเกษตรกรมันจะได้ลืมตาอ้าปากก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
เอา ขอกันไม่มากไม่มา
อืม
เอากันอย่างเงี้ย
นะ
นะ
เบอร์นะคะ 081-911-6655 นะคะ
แล้วก็ฝากยาสีฟันไทยดีด้วยนะ
อ่า
นี่มันเราจะได้มี นี่
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำ
ค่าน้ำมันค่าน้ำค่าไฟ
นั่นแหละ
อืม
นะช่วยน้องๆนุ่งๆในสถานีโทรทัศน์นะครับและที่สำคัญ เอาเป็นว่าซื้อมาหนึ่งให้ไปอีกหนึ่ง
โอ้นี่โปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่วงนี้สำหรับในตอนนี้
ปุ๋ยนะปุ๋ยนะปุ๋ย
นะคะปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน1แถม1ไปเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ที่เบอร์ 081-911-665 ครับเอาเป็นว่าเรื่องกับหมากับเฮ่ <laughs> ผมนี่น้องแอนพี่นี่นะ
ยังไงคะ
พี่เลยตกใจ
ตกใจอะไรคะ
นายกทักษิณ
อืมพี่ตกใจอะไรหมาแกก็พูดอยู่บ่อยๆไม่ใช่เหรอคะคำนี้
แค่ มันบนเวทีผู้ใหญ่แล้วคนไปฟังลูกเล็กเด็กแดงนักเรียนนิสิตนักศึกษา
หมามันไม่ใช่คำหยาบคายนะคะหมามันซื่อสัตย์นะ
มันก็ ไม่ควรที่จะหลุดออกมาจากปากอดีตนายกรัฐมนตรีแต่นายหมูนายแมวอะไรพูดไปเถอะนี่เด็กมันต่อหมาอยู่ส่วนหมาเฮ่อยู่ส่วนเฮ่
อื ม
ถ้าว่าอย่าว่าแต่คนอื่นไกลเลยนะจตุพรพรหมพันธ์นี่บอกท่านตบัดสัตว์ไม่อย่างงู้นอย่างนี้ อย่าเป็นอย่าว่าแต่เป็นนี่เลย คุณน่ะไม่ใช่หมาหรอกเป็นคนก็ยังไม่ได้เลยอย่าว่าจะเป็นหมาเลยจตุพรพูดอ่ะ
อืม
เป็นทำตัวเองคนอยู่ส่วนคนหมาอยู่ส่วนหมาคุณ เป็นหมายังไม่ได้เลย
อืม
ถ้าเป็นหมาก็เป็นหัวหน้าหมา อะไรประมาณเนี้ยซึ่ง แล้วเด็กๆมันตอกเจ็บนะแต่ละคำแต่ละดอกบนเวทีเนี่ยนะ คนฟังดูแล้วมันวันเนี้ยพิธากับเทงเขายกทัพใหญ่ไปอีกนะ
อืม อ
วันศุกร์วันืเสาร์เนี่ย
ม
พี่น้องชาวอุดรนี่แล้วก็ไปกันแบบจริงๆจังๆอะไรนี้
อ๋อ
เขาไม่ทำแบบปทุมธานีเขาไม่ทำแบบนี้รู้สึกเขาไม่ได้ไปเพื่อชนะหรอกครับ แต่เขาไปประกาศให้คนอุดรได้รู้ว่าผู้ใหญ่ระดับเนี่ย ใหญ่รังแกเล็กอ่ะ
อ
ใหญ่รังแกื
ม
ยังรังเหมือนกับผู้ใหญ่รังแกเด็กอ่ะ มันควรไหมล่ะทักษิณ นี่เมื่อวานที่ผมพูดไป นรกเปิดรอน่ะเปิดประตูรอรับท่านนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วผมมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหมือนปันหนึ่งเดียวกันนั่นแหละ ปันหนึ่งเดียวกันเลยในเวลาเนี่ยคุณท่านก็ได้พูดหมาอยู่ส่วนหมาคนอยู่ส่วนคนเด็กมันต่อท้ายเลย
อืม ว่า
เฮ้แต่มันพูดชัดกับผมนะตัวเงินตัวทองเนี่ยเฮ้อยู่ส่วนเฮ้ไปเลยมึงอ่ะเฮ้ เขาว่ากันอย่างนี้ว่ากันทั้งจังหวัดอุดร
อืม
แล้วก็มาเจอคลิปของสรยุทธ์ที่จัดรายการ
อืม
แล้วคนมันแชร์ไปทั่วทั้งประเทศมันแปลกครั้งนี้การเลือกตั้งที่อุดร มันข่าวดังกระฉ่อนไปทั้งโลกนะ
ก็นี่แหละได้คุณทักษิณจุดพลุให้นะคะ ก็ต้องขอบคุณแก
แล้วที่สำคัญผมสงสารป๊อปนั่นนะ
อืม
เงินก็เสียจัดเวทีไม่ใช่น้อยๆนะเงิน
อ๋อปกตินี่เวทีแบบนี้นี่เขาเสียเงินกันเท่าไหร่พี่หมูพอรู้
เป็นล้านนั่นน่ะเป็นล้านนั่นนะค่านู่นค่านี้ค่าน้ำดื่มค่าที่ปาถานค่าฟงค่าไฟค่าเช่าสถานบำรุงสถานที่ค่า
โอ้โห เออ ค่าพรมแดงอีกนะ
ว่าผม <laughs> และคนที่ก็จะมานะ มาดึกดื่นมืดค่ำเนี่ย ก็ต้อง
ค่าที่พงที่พักใช่ไหม
นะ แอบติดไปมุมกันบ้างอะ
อ๋อ
เอาเราก็อย่าไปพูดว่าเขาขนก็ซื้อไม่ใช่อย่างนั้นนะก็เมียขั้น แล้วที่สำคัญวันนี้ คุณทักษิณครับนี่ท่านรู้ยังนายกเฮ้ย <laughs> แมว เขาแจกเงินกันแล้ว500นะเว้ย
อืม
ได้ข่าวนะได้ข่าวแต่ว่าผมเชื่อทักษิณก็ไม่จ่าย ไม่ออกตังค์เองครับ <laughs> แกประเภทเฮ้ยจัดการไปก่อนเฮ้ยจัดการไปก่อนนี่คือสไตล์แมวมัน
อืม
แล้วคนที่เจ็บตัวคือคนที่เป็นเจ้าภาพในพื้นที่
อื
แล้ว500ที่แจกไป500นี่นะพี่น้องครับไม่รู้ถึงประชาชน200หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
อ้าว
นี่ยังไงเพราะที่ผ่านมาที่รู้ตั้งแต่ ยุคก่อนนั้นที่ผมรู้จักเอ่ยชื่อเอ่ยนามโทษนะพี่เชียนนะ รุ่นยุคแต่รุ่นก่อนนั้นประมาณ200 150เขาซื้อกันสมัยก่อนต่อเสียงนะ <laughs> พศนี้500นึงเองเฉพาะซื้อเสียงประชาชนแล้วก็ บริหารจัดการอีกอะ
อืม
ผมสงสารเจ้าภาพอะ
อืม
สงสารจริงๆผมก็เลยอยากจะวิงวอนร้องกล่าวว่าเฮ้ยหมามันไปเห่าดังเหลือเกิน <laughs> พวกเข้มันก็เลยลุมกัดลุมทึ่งอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมล่ะ เพราะว่าหมามาแล้วหมาตัวโตหัวหน้าหมามาเองอะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่แสดงว่าโอ้โห วันที่ผมนั่งเครื่องไปนะพวกกระทรวงการคลังบางคนผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ถึงหิ้วถุงกระเป๋าสีดำ <laughs> ใบเบลเลอร์ลงไปด้วยไปพร้อมสองสามคนไปพร้อมกับเมียด้วย
อ๋อ
เนี่ย
กระเป๋าเดินทางไง
ไม่ก็ผมไม่ใช่เดินทาง <laughs> ไปแค่วันเดียวกระเป๋าตุงตังตุงแล้วก็ไม่ให้คนอื่นขนยกเอง
อ๋อ
เราก็ไม่ว่านะเอาเป็นว่าประชาชนก็ได้มีสตุ้งตะตังใช้อย่าไป เขาเรียกอะไรเนี่ย ขัดลาบขัด เขาเรียกอะไรแกเข้าปากอยู่แล้วนะอ้อยเข้าปากช้างอ่ะอย่าไปดึงออกมาเลยให้ประชาชนได้
อืม อืม เออใช่ใช่ดึงออกไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
พี่หมูเห็นข่าวไหมอ่ะที่มีช้างแบบตกมันเลยอ่ะเพราะว่าคนเมาเนี่ยเอาอ้อยหรือกล้วยอาหารอ่ะจะเอาเข้าปากช้างแล้วก็เอาออกมา
ครับ ครับ
คือไม่ยอมให้มันไงโอ้โหตกมันเลย
ทีนี้
คนตายเลยมันก็เหวี่ยงคนข้างบนแล้วพอตกลงมาก็เหยียบอีก
มันโมโหดิ
ใช่
มันนั่นอย่าไปยุ่งกับเขานะเอาเป็นว่าผมยังมั่นใจว่าเบอร์หนึ่งอุดรพรรคประชาชนชนะเนี่ยวัน
เออ
ศุกร์วันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยวันเนี้ยวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย ผม ทำเป็นเล่นไปไหนไม่พูดเล่นนะเพราะกระแสโซเชียลไป นักเรียนนักศึกษาที่เรียนอยู่ขอนแก่น ในมหาลัยอุบล
อืม
มหาลัยขอนแก่นมหาลัยใกล้เคียง เผลอๆเขากลับมาลงคะแนนมันสงสารนะเมื่อเป็นแต่สมน้ำหน้าพ่อใหญ่ไอ้ ที่ประกาศตัวเองว่า คนอยู่ส่วนคน
หมาก็อยู่ส่วนหมา
มา เนี่ยแล้วดูคำพูดคำจาดิ เฮ้ยห่า
อืม
รู้จักกูอ่ะ แน่แน่ บนเวทีอย่างนี้แล้วทักษิณพศนี้
อืมอ๋อในอดีตเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ วันนี้ที่อุดรเห็นเพจเมื่อกี้ไหมไอ้ห่ามึงรู้จักกูหรือเปล่าบ้าไอ้นี่แม่งใหญ่เว้ย
อ้าวเขาผู้มีฉายา2,500ศพใช่ไหมคะ
ผมถึงบอกว่าประตูนรกถึงเปิดไง ความเจ็บความระทมขมขื่นในคนชั่วที่ถูกวิสามัญฆาตกรรมไปเมื่อหลายพศที่แล้วเรื่องยาเสพติด 2,000 กว่าศพเนี่ย ไอ้คนชั่วมันก็มีเยอะ
อืม
แต่ไอ้คนที่ฝากยิงด้วย ก็ไม่น้อยไอ้วิญญาณเหล่านี้มันร้องไห้ น้องแอนวิญญาณเหล่านี้มันร้องไห้ ม
อืมั
นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เหมือนที่ประหนึ่งที่เขาว่า ตะวัน ดับ ตะวันดับรับขอบฟ้า ดาวธรรมราชา จะปรากฏทักษิณเขาคิดอย่างนั้นนะ ผมแว่วแววที่อุดรธานีวันที่ผมไปนั่งกินข้าวข้าวต้มอยู่ ไม่ใช่ข้าวต้มสินะ เขาเรียกอะไรข้าวแหนมเนืองอ่ะ
อ๋อ
เราก็เรียกไม่ผิดก็มันมีข้าวเปียกด้วยก็คือ อะไรแหนมอะไรไอ้ยวนนะก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยใช่ค่ะก๋วยจั๊บยวน
แต่ทางนู้นเขาเรียกว่า ไอ้ก๋วยจั๊บยวนข้าวเปียกนะใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ ไปกินที่ร้านเอาโฆษณาชื่อร้านบีที
อ๋อวีทีแหนมเนืองเขาก็มีสาขาอยู่กรุงเทพ
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย แล้วก็เขาก็พูดว่าโอ้ยพวกนั้นมากินเมื่อวานมันเนี่ยโห เลอะเทอะไปหมดวุ่นวายถึงแม้มันจะมาอุดหนุนกินที่ร้านอาหารวีทีก็ตามแต่นะมันพูดกันจ้องจังจ้องจัง พูดกันถึงขั้น ชมเชยนาย เรียกนายทุกคำนายอย่างงู้นนายอย่างนี้นายเหมือนที่พี่ชมอุ้งอิงอ่ะท่านนายกครับวันนี้นายกสวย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 นี่ถ้าปลาเห็นนี่ปลาลืมว่ายน้ำอ่ะช็อก นกเห็นนกมันจ้องจนลืมบินอ่ะ มันคล้ายๆอย่างเงี้ยโหท่าน นี่ถ้าประเทศเรา นะ ท่านประธานาธิบดีเลยนะนั่น นี่มันว่ากันอย่างนั้นเนี่ย ที่ร้านคือพวกที่ร้านวีทีก็ บ่นกันไม่ได้บ่นนะ มันเป็นสภากาแฟ ย่อยๆสภากาแฟแบบ หรูๆนะถ้าพูดง่ายๆคนกินเยอะจริงๆผมว่าโอ้เห็นแล้วตกใจเลย
อืม
ได้ฟังได้ยินนะเฮ้ย ถึงว่า <laughs> เรื่องโครงสร้างประเทศ นะ ผมก็เลยย้อนถามไปข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เมืองไทยถ้าเปรียบเทียบสมัยก่อนเขาเรียกพวกเสนาบดีนะ เจอพวกเขมรในตาขาวตาขาวทั้งนั้นนะ เจอพวกเขมรในตาขาว กี่ขลาด
อืม ทำไมอะคะ
น้องแอนจำประวัติศาสตร์ในยุค สมัย สมเด็จพระนเรศวรได้ไหมเคยได้ยินชื่อไหมพระยาระแวก
อืม
และมึงคบได้ ก็เนี่ยทักษิณมันไปคบกับคนอย่างเงี้ย เพราะหนึ่งทักษิณรู้จักกับบริษัทต่างชาติเกี่ยวกับเรื่อง ขุดเจาะน้ำมัน เห็นไหมแล้วทักษิณเป็นญาติกับ ทางเป็นดองกันนะพูดง่ายๆไกลๆกันแล้วแต่นะ เป็นดองเป็นลูกหลานไม่แต่งงานกันและเป็นที่ปรึกษานายก ทักษิณจะกิจอะไรฮุนเซนได้ทั้งนั้น มันไม่ได้แปลกเลยความอัปยศที่ มันมาขีดเส้นล้อมวงเกาะกูดไว้ เนี่ยมันเป็นคือเลยชี้ให้เห็นไงวันที่ทักษิณไปเนี่ย ทักษิณไม่ได้เสียเที่ยวนะเที่ยวนี้
หมายถึง
ทักษิณไปดูที่ไปเรียบร้อยแล้วไง
อ๋อ
ชาวบ้านบอกว่าพี่หมูนี่เขาไปดูแถวเนี่ยบ้านดุงบางดุงอะไรเนี่ยไอ้นั่นเนี่ย
อ
หลายืที่นะเป็นที่เป็นพันๆไร่นะ
ม อ๋อ
กะจะซื้อแล้วเก็บไว้เปิดไอ้อะไรนะ
Entertainment Complex
ที่มีคาสิโนอ่ะ
อืม
ไอ้แบงคอกไอ้วันแบงคอกเปิดเป็นลงทุนเป็นแสนล้านเหมือนกันอ่ะไม่เห็นทั้งพันเป็นพันไร่ก็ไม่เห็นจะต้องมีคาสิโนนะเห็นไหมที่บ่อนไก่ที่โรงเรียนเตรียมทหารเดิมอ่ะ
อืม อืม
เห็นไหม โอ้โหใครๆก็รู้อยู่แล้วมาบอกเมื่อกี้ คุณน่ะคือผู้มีอิทธิพลที่สุดในพรรคเพื่อไทย เราพยายามพูดนะ ผมได้ถามนายกอุ๊งอิ๊ง อะไรต่างๆไม่ใช่นะ
อืม
ผมพยายาม
คือไม่ได้ครอบงำลูก
ไม่ได้ครอบงำ
รักลูกอะไรเนี่ยแบบว่าลูกเก่งลูกมีแต่สั่งนู่นสั่งนี่อะไรอย่างเงี้ย
ที่ เห็นไหมครับมึงคิดว่าคนไทยแม่ง กินแกลบกินลำกินหญ้าหรือว่าไอ้บ้า เห็นไหม ลูกมึงลูกหลานมึงอยู่หลายจังหวัดเหลือเกินไอ้บ้า เห็นไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่หลายจังหวัดอุดรขอนแก่นปทุมธานีมึงไปเลี้ยงหลานมึงไปอยู่หลายจังหวัดเหลือเกินมึงบอกมึงมาเลี้ยงหลาน หลานพ่อหลานแม่ก็หลานญาติโกโหติกาญาหลานมึงอยู่ตรงไหนกันแน่วะมึงอยากจะรู้จริงๆเนี่ยนั่นไงมัน โอ้ย จะแพ้ก็แพ้ไปเถอะ แต่อยากจะบอกว่าคุณธรรมอย่าให้พ่ายแพ้ทรราช ขอแค่นั้นนะพี่น้องชาวอุดรครับจำหลวงตามหาบัวท่านพูดได้ไหมล่ะ ใครมันจะมาสูบเลือดกินเนื้อกินม้ามกินตับคนอุดร ถ้าไม่ใช่ไอเนี่ย ไอโทเนี่ย
อืม อืม
เนี่ย
มันก็เหมือนเป็นการวัดอยู่2จุดเหมือนกันนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรเนี่ยจะยึดเรื่องปากท้องหรือเรื่องอุดมการณ์ถูกไหมคะคือถ้าเป็นจังหวัดอื่นเนี่ยยึดปากท้องก็ไม่เท่าไหร่นะแต่เผอิญน่ะมันมีฉายาอยู่จะเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงหรือว่าเมืองหลวงประชาธิปไตยก็แล้วแต่เนี่ยก็จะให้เห็นเหมือนกันอะว่าจะเหมือนกับจังหวัดอื่นๆหรือเปล่าเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาก็เอาเรื่องของปากท้องอะชูมาเลยถูกไหมคะ
เอาเป็นว่าปากท้องถ้าพูดอะไรอย่างงี้ไหม ให้แมว ใครมันพูดอ่ะเป็นรัฐบาลตั้งรัฐบาลเอง ค่าน้ำค่าอะไรแน่นอน
ค่าไฟ
ค่าไฟ
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันค่าแก๊ส
อืม
อะไรนะ
ลดทันที
ลดทันทีไอ้บ้า ผมนะบางทีผมสมเพศไอ้ด็อกเตอร์ใหม่ๆชื่อใหม่แล้วเนี่ยที่ไอ้เด็กหนุ่มๆหวีผมเป๋ๆเหมือนไอ้นั่นเนี่ย
อ่า ใช่อาจารย์วีรพัฒน์ไหมคะ
ไม่รู้มันชื่ออะไรไม่ตัวขาวๆใส่แว่นนั่นน่ะดูท่าทางออกไปทางแอ๊บๆไปนะเป็นนายแบก เป็นนายแบกไปเลยเมื่อก่อนดูดมการจานะนี่ไม่รู้อะไรไปยัดปากเข้าไป เป็นนายแบกทักษิณไปแล้ว
ใช่
ถามหน่อยกูถามมึงนิดเดียวไอ้บ้า ใครพูดอ่ะ ว่าลูกสายแมวพูดไม่ใช่เหรอ ป่านนี้เป็นยังไงค่าน้ำค่าไฟลดยัง ค่าประปาลด
ลดแล้วก็ขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่
ลด
ลดอะไรลด25ขึ้น50อย่างนั้นนะลด25ขึ้น50เนี่ยมันบางทีมันเศร้าใจน้องแอม
อืม
เศร้าใจตรงนั้นแบบ เหมือนประเทศไทยเรามีแต่ขุนนางขี้ขลาด
อืม
เหมือนขุนนางขี้ขลาดสมัยยุค สมเด็จพระนเรศวรมาพญาละแวกเนี่ยโคตรแม่งกันล่อนเลย โคตรแม่งโอ้โหหาแต่ประโยชน์ จัดทัพมาช่วยรบพระนเรศกับพม่า <laughs> มันไม่มารบกับเขามันกลัวมันมัวแต่เก็บเกี่ยว เก็บนู่นเก็บนี่เก็บเงินเก็บทองเก็บสวย หรือว่าผมไม่ได้แปลกใจอะไรที่ทักษิณเขา หยาบโลนเขาพูดไม่ได้นะใครๆมันเปลี่ยนบุคลิกแกไปอ่ะ
อืม
ไอ้ห่าก็มีอะไรก็มี กูก็มีอะไรมันหมาใครก็เอา มันทุเรศว่ะทักษิณ ใช่ไหม มึงไม่ได้กินแอปเปิ้ลวันสองวันไม่ตายหรอก ใช่ไหม อย่าให้ต้องพูดสาธยายเลยมึงมีของเล่นเยอะ
อืม
ใช่ไหมมึงมีของเล่นเยอะ พอขึ้นโรงแรมไปแล้วอะไรต่างๆก็เข้าใจได้ในความ คือคนเราเนี่ยบางทีเนี่ย จริงๆนะพี่น้องชาวดอนที่เคารพครับ เราต้องมีชีวิต ให้เป็นคนที่มีศักดิ์ศรี พูดกันแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าลูกหลานน้องนุ่งจะว่ากล่าวตักเตือนอะไรก็ไม่ใช่
อืม
เราต้องมีชีวิต ให้เป็นคนที่มีศักดิ์ศรี ร่วมกันตบหัวเบิร์ดบ้องหัวไอ้แมวสักทีเถอะ
อืม
จริงๆสาธุ
เหมือนที่เขามีคำกล่าวว่าอะไรนะคะหิวอย่างเสือหรืออิ่มอย่างหมาใช่ไหม
นั่นแหละแต่ว่าเด็กมันต่อท้ายเยอะแยะไปหมด คอควายก็มีเต็มเลยไหม
อืม
ผมอยากจะบอกแค่นี้อยากจะเราควรจะมีชีวิตอยู่ ด้วยความเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีและเกียรติยศ นะ
อืม
ไว้อาทิตย์หน้าเราค่อยว่ากันอีกทีที่ จะต้องฝากกันเยอะๆเลยแหละ อยากให้พี่น้องช่วยกันอุดหนุนอุ้มชูปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนได้ด้วยนะครับ
อืม
หนึ่งให้อีกหนึ่ง
อ่า
ใช้ได้กับทุกพืชเป็นพืชเขาเรียกว่า เป็นจุลินทรีย์ท่านไม่ต้องไปใช้อะไรปุ๋ยเคมีเยอะ
ค่ะ อืม
เพราะจุลินทรีย์มันจะไปดูดซึมซับปุ๋ยที่ตกค้างอยู่ใต้ดินเป็นเวลา10 ปี20 ปีที่ฉันใช้มาน่ะ มันจะมาช่วย ฟื้นฟูต้นไม้ได้เยอะและที่สำคัญคืออย่าลืม
อืม
ฝากยาสีฟันไทยดีด้วยนะนักเรียน
ค่ะ
ที่เบอร์ 081-911-6655 แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็มีแค่เอามาช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถให้น้องนุ่งได้ มา
ทำงานกัน
ทำงานแล้วก็ได้มาเสวนากันอย่างเงี้ยขอฝากพี่น้องชาวอุดรธานีนะครับ ตบหัวแม่มันเท่านี้ เราชีวิตเราทุกคนขอให้มีชีวิตความเป็นคนอย่างมีศักดิ์ศรีและเกียรติยศขอให้พี่น้องชาวอุดรตื่นนะ
อืม อืมอ่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ศรีละมุนมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ